สวัสดีทุกคน วันนี้วันหยุด ออกทริปกันแล้วแต่ว่าเป็นทริปสั้นๆ เดินทางจากหาดใหญ่สู่น้ำตกโตนงาช้าง ระยะทางจากจุดนี้ที่ผมอยู่หน้าปั๊มปตทเส้นเพชรเกษม ประมาณยี่สิบกว่ากิโล เดี๋ยวจะไป น้ำตกโตนงาช้างกันทริปนี้ วันนี้ตรงกับ ทำบุญเดือนสิบคนหลังครับก้องแถวปากใต้ก็คนไปวัดทำบุญกันมาผมก็ไปมาแล้วไปแวะวัดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีวัดเจอวัดข้างหน้าเดี๋ยวค่อยแวะแล้วสักที่ ทำบุญกันแล้วครับบุญเดือนสิบแล้วก็ จะพาไปน้ำตกโตนงาช้างถ้าเรื่องไม่ได้ไปหลายปีแล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันว่าบรรยากาศ แถวน้ำตกนี้เป็นแบบนี้มั้งตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นเพชรเกษมครับ นี่ครับผมจะมุ่งหน้าไปทางนี้ สู่น้ำตกโตนงาช้างครับผมอยู่ตรงปั๊ม ตัวออกมาจากปั๊มครับ เดี๋ยวเราเดินทาง สู่น้ำตกโตนงาช้างกันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในเขต เอ่อน้ำตกเลยครับ ก็เก็บค่าบริการสามสิบบาทผมก็เลยว่าเอ๊ะก็เก็บเฉพาะค่าค่ารถอย่างเดียว ไม่เขาไม่เก็บไม่ไม่เก็บคนเข้ามากันผมก็ไม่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 แน่ใจเหมือนกัน การรถสามสิบบาทครับผมเข้ามา แต่ถ้าเป็นรถยนต์ผมไม่แน่ใจนะ นี่ผมพารถเครื่องมา นี่ครับบรรยากาศโอ้ ธรรมชาติครับรถจืนลมรื่น อ๋อ โอ้เส้นทาง โอ้ตรงนี้มันจะมีไฟครับนี่ น้ำตกโตนศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ขายเยาวชนเส้นทางศึกษาตรงนี้มีทางเดินครับเข้าไปในนี้ นี่ครับ มีทางเดินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้เป็น เป็นน่าจะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า โอ้ ธรรมชาติมาก โอ้ ขึ้นเนินเล็กน้อย ไม่ถึงกับชันมาก ตรงนี้น่าจะถึงทางเข้าน้ำตกนะ น่าจะถึงน้ำตกแล้วที่จอดรถ จากรถจักรยาน โอ้ ถึงแล้วครับนี่ มีร้านค้าใกล้ก็ ด้านหลังผมก็ที่จอดรถเครื่องมีห้องน้ำ โอ้ ของกินเปียบ ว้าว คนก็เยอะแล้วนะ ว้าวมีปลาเยอะมาก มีน้องลิงด้วย น้องลิงเดี๋ยวโดดไปโดดมาบนต้นไม้นู่น โอ้มีคนนั่งอยู่นั่นแหละ นี่ ตรงนี้สะพานข้ามไปอีกฝั่ง น้ำตกมีทั้งหมดเจ็ดชั้น ดูเด็กลงเล่นน้ำ ปลาเยอะมากครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก นานเลยผมไม่มาเดี๋ยวนี้ หลายปีคือว่าหลายปี เกือบสิบปีอย่างนี้ งานครับ ปลาน้ำใสมาก เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้นะ เยอะมากเลย โอ้ตรงนี้มีปลาครับตรงนี้ก็มีปลาครับปลา โอ้โห ลงเล่นน้ำได้ครับ ลมมาก ปลา เยอะมาก นี่เย็นจัดจัด เขาเรียกปลาได้ไม่รู้นะ ตรงนู้นเป็น น้ำตกชั้นหนึ่ง ตอนนี้ผมเดินขึ้นมา ทางดีจ้า น่าจะขึ้นไปชั้นสองได้เลยไม่แน่ใจครับ ชั้นหนึ่งจะเป็นลำธารจะมีคน นั่งพักผ่อนกันเยอะ มีทางลง ตรงนี้ทางขึ้นชั้นสองถึงชั้นเจ็ดครับผม เป็นไปแล้ว ธรรมชาติ เยอะมากครับนี่ลิงตัวเล็กๆน่ารักดี นี่นั่งกันเป็นกูเลย อยู่ไว้เลย นี่ครับ โอ้ รถมา อยู่ไว้เลย รถไปจนถึงนู่นเลย โอ้น่าจะกินไม่ได้นะ เพื่อเป็นอาหารเป็นอาหารของสัตว์ป่าไว้ ถ้าเป็นของสัตว์ป่ามันคงกินหมดเลย นี่เป็นดอกหมากเลยครับ ชั้นแรกก่อน นะครับ คนก็เยอะอยู่นะ มีทางเดินลงจากเลย โอ้ รู้สึกว่าน้ำอาจจะน้อยไป โอ้ กำลังเดิน จะเดินขึ้นชั้นสอง เหนื่อยมากไอ้ทางเดี๋ยวผมขึ้นมา โอ้ โอ้ต้นไม้ ต้นไม้สวยมาก เดี๋ยวจะ ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองขึ้นทางนี้ ออบ ตรงนี้มีห้องน้ำเลยนะ ห้องน้ำมีหลายจุด ห้องน้ำ อันนำอาหารขึ้นไปนะ ฉันส่องเจอว่าตูนปิว ระยะทางสองร้อยเมตร นี่ครับ โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย รักษาความปลอดภัยครับ เรากำลังเดินขึ้น ชั้นสองกันครับ โอ้ ธรรมชาติ ธรรมชาติดี ถึงแม้เราจะเดินขึ้นบันได ทางไม่ค่อยชันอะไร โอ้เนี่ย เป็นทางปูนเนี่ยก็ทำทางเดินเลยนะ ทางเรือเดิน ไปครับเดินกันต่อ นู่นครับทางขึ้น โอ้ วันนี้นะผมจะบอกให้ ตอนนี้ผม ผมเหนื่อยจัง โอ้ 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 ไปครับ ไปกันต่อครับ โอ้ ตรงนี้มีไหม มีบันได มีเชือกให้จับ โอ้ จับเชือกครับ จับเชือก โอ้ โอ้ธรรมชาติ ลมรื่น ลมรื่นครับลมรื่น นี่ลม ลม ไปบอกว่าช่องรอยเนี่ย นี่ผมว่าผมเดินมาไกลเลยนะ โอ้นี่ตรงนี้ เป็นลำธารครับแต่ว่า ฤดูน้ำเนี่ยน่าจะมีน้ำให้ฟัง อืม โปรดเดินตามเส้นทางที่กำหนด บอก นี่นะครับเป็นลำธารอย่างนี้ เราจะเดิน ตามลำลำธาร แล้วก็ ไป ลำซ่องนะครับ ได้ยินเสียงผมหอบไหม โอ้ โอ้ มีสะพานนะตรงนี้ มีสะพาน มีสะพานเลย น่าจะขึ้นมา โอ้ ขึ้นแล้วครับ อืมขึ้นมา โอ้ สวยมาก สวยมากสวยมาก ไปไปไป ไปไป พุ่งมา นี่ครับ ในที่สุดก็เดินมาถึงชั้นสอง อืม สวยมาก ในกล้องอาจจะไม่ อาจจะไม่สูงนะแต่ว่ามาเห็นของจริง สูงมากครับ ครับแต่ไม่รู้ว่าข้ามไปได้ไหม อืม โอ้น่าจะข้ามได้นะ ไม้คงไม่ผุนะ ผมก็ตัวตัวเตี้ยวเตี้ยววันนั้นนี่ ว้าว โอ้ยต้องเดินระวังนิด ไม้มันไม่ค่อย นั่นอะไรล่ะ ว้า ผมมายืนอยู่ กลางธรรมชาติ กลางสะพาน กลางความสดชื่นน้ำตกโตนงาช้างโอ้สวยมากเลยบุญ ได้เลย โอ้ นี่ครับ โอ้ โอ้จะต้องอยู่ตรงนู้น ป่านนี้ไม่รู้เดินไปไหนได้นะ นี่ครับน้ำก็จะไหลลงไปด้านล่าง อ๋อ ตรงนี้น้ำตกโตนติ๋วครับจันข้ามโตนาจา จันข้ามลงขึ้นไปทางด้านนี้ ดูด้านนี้ก็สวย เป็นน้ำตกที่ สูงมากเลย ผมคงขึ้นมาได้แก่ต้องจัน ที่ขึ้นไปถึงจันเจ็ดคงขึ้นไม่ได้ละได้แก่จันต้องนะ ใครมาก็ลองขึ้นไปได้นะข้างบน ผมขึ้นได้แก่นี้ เดินขึ้นได้เหนื่อยมาก โอ้ อืม ว้าว ช่วยมาดูกัน เดี๋ยวหาทางเดิน ไปแก่ๆ โอ้ โอ้ ว้าวตรงนี้ บังต้นไม้ เดี๋ยวต้องต้องเข้าไปแก่ๆครับมันจะได้ปรับช่วย ช่วยไหมครับช่วยมากเลย ว้าวช่วยมากเลย อืม โอ้ จันต้องครับน้ำตกโตนาจาง โอ้ มีบรรยากาศครับอืม ลงเล่นน้ำได้นะ น้ำไม่ลึกอะไร ว้าสวยมาก น้ำตกจันทองครับ บายบายกับจันทอง สวยมากเลย ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมจะเดินขึ้นจันซ้ำดีไหม ตอนนี้ ต้องจิตต้องใจ จะไปดีไหมวะ โอ้ โหตรงนี้ก็ช่วยกันครับเหมือนกัน โอ้ ว้า เดี๋ยวผมจะลง ลงมาเลยทางนี้ นี่ เราจะไปทางเดคนไม่ค่อยไป นี่ครับลงไปด้านหลังตรงนี้น่าจะไปได้ ว้าว อ๋อ ว้าวเนี่ยต้องดี เนี่ยต้องดีมากเลย คนไม่พลุกพล่าน อืม บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับโอ้ ว้าว โอ้ ธรรมชาติ น้ำอาจจะน้อยไปครับแต่ว่า เงียบสงบตรงนี้ โอ้ตรงนั้น อืม หินก้อนใหญ่เลยครับ นี่ครับ โอ้ อยู่ ท่ามกลางธรรมชาติ ตอนนี้ผมเดินมาอยู่ตรง น้ำตก เล็กๆตรงนี้ครับ กลางผ่านเนี่ย แต่ตรงนู้นคน เยอะมากครับผมเลยเรียกมาใต้ แถวที่ไม่ค่อยมีคนมา ตรงนี้บรรยากาศดีนะนี่ครับ เป็นโขดหินนะครับหินก้อนใหญ่เลย ต้นไม้สวยงามแบบนี้ ก็มีลำธารนะครับ โอ้ยเดี๋ยวป่าไม้เลย นี่ครับเป็นลำธาร ลงเล่นน้ำได้ครับน้ำไม่ลึก สุดยอดมาก โอ้บรรยากาศ เหมือนอยู่คนเดียวกลางป่า <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ พามาเที่ยวน้ำตกโตนงาช้าง อย่างเดียวครับเดินทางมาจาก หาดใหญ่ก็ประมาณ สามสิบโลนะครับมาถึงโตนงาช้างก็ มีตั้งเม็ด เจ็ดจันแต่ว่าผมขึ้นเพียง สองจันอีกที่เหลือคงไปไม่ถึง ถ้าใคร อยากมาเที่ยวก็ ลองขึ้นไปแล้วครบนะครับแต่ว่าก็ว่าทางข้างบนมันมันชันมากมันต้องปีนไฟขึ้นโอ้ ผมคงขึ้นไม่ไหวแต่เก๋ส่งจันครับพอดีแล้ว แต่สวยครับ มาวัน ธรรมดาก็ได้ครับคนจะได้ไม่เยอะ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะครับผมมาวัน วัน ทำบุญใหญ่เดือนสิบครับคนหยุดกันมาก โอเคครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้กับน้ำตกโตนงาช้าง เดี๋ยวคงต้องเดินทางกลับหาดใหญ่ครับ เจอกันไม่ อี พี หน้า ยังไม่รู้ว่าไปไหนที่ ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับกับบรรยากาศน้ำตกโตนงาช้างบ๊ายบายครับ